วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha Fazzio Hybrid Connected มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องครับคุณเจี๊ยบวันนี้ก็ทีมงานของจตุรงค์โพธารามเช่นเดิม
เอาแบบเต็มทีมเลย
เอาเต็มทีมเลย
เอาเป็นชุดใหญ่ไปเลย
ขอให้มีความสุขจริงๆแล้วคุณชอบประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหม
ชอบความเป็นไทยทุกอย่างผมเกี่ยวกับไทยหมดกินก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวผัดไทย กินของหวานลอดช่องน้ำกะทิแตงไทย ขนาดอยากไปเที่ยวยังไปสุโขทัย ขนาดป่วยป่วยเป็นโรคกอไทย
ไทยกอ
กลัวมันไม่ลงไทยฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ารักครับ
ที่พูดเกี่ยวกับประเทศไทยนี่เพราะอะไรครับพี่นุ้ยครับ
ศิลปะวัฒนธรรมไทยไงครับอย่าให้มันสูญหายนี่วันนี้ฮะอยากจะให้ดูนี่อันนี้
อะไรอ่ะ
นี่นิดหนึ่งนิด
ปีมอน
ให้เป่าไหม
สาบานไม่รู้จะให้ช่วยไหมฮะ
ถ้ามีน้ำใจก็ไม่ต้องถามเจี๊ยบ
ยกคนละข้างผมยกเก้าอี้ให้เออ
อ่ะวันนี้ผมไม่ได้ตีเองนะฮะเพราะว่าผมเชิญครูระนาดมานี่ฮะคุณกระต่ายทองครับ
ไม่มีนามสกุลอะไรเหรอฮะ
อุ้ยโอ้เรียบร้อย
โอ้นี่สวัสดีครับนี่คือครูกระต่ายนะฮะกระต่ายทองจ้องจะหาเฮ้ยวันนี้คุณแม่สิตางมาด้วยไหมครับ
เธอตามฉันได้ใช่ไหม ทีแรกฉันไม่บอกใครฉันรู้ใช่ไหมคนเดียว
ก็ต้องทักกันนิดนึงฮะคุณแม่เป็นไงฮะตำนานส้มหยุดมันเป็นมายังไง
ไม่ไหวข่าวหน้ามั้งเหรอ
ผมคิดว่าจะมาอีกใช่ไหม
อันนี้ก็แล้วแต่หนุ่ยแล้วกันฉันไม่เป็นไม่เป็นไรตรงนั้นฉันรู้ดี
ที่หัวหน้าคณะเขาจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวของเขาก็คือเป็นเครื่องดนตรีไทยหมดเลยตัวครูต่ายเองนี่ก็เป็นลิเกมาก่อนชื่ออะไรนะชื่อใช้ชื่อพระเอกอะไรนะตอนนั้น
ไม่อยากจะบอกว่าอายอายเดี๋ยว
กลัวกลัวไม่ยก
ก็บอกบอกเข้าไปแล้วใช้ฉายาพระเอกหน้าหวานสันดานอะไรก็ว่า
หน้าหวานสถานฟ้า
ไม่ได้หนังจีน ได้พระเอกหนังจีนนะพระเอกลิเก
แม่ยกติดมากเลยนะ
กระต่ายน้อยลอยลม
กระต่ายน้อยลอยลมเพราะเพราะอะไรถึงติดรู้ป่ะ
ครับผม
เขามีลูกอ้อนคุณต่ายเขาทักแม่ยกได้ทั่วเลยนะฮะ
ทักยังไงอ่ะ
เขาจะยิ้มมุมปากไงครับ
ผมอยากเห็น
สมมติแม่ยกมานะด้านซ้ายนะเขารู้เลยมาแล้วแม่ยกก็จะโบกมือให้แล้วก็จะยักคิ้วซ้ายทักทายอันนี้เรื่องจริงนะ
อันนี้ที่เขาไปเขียนหน้านี่คือให้มันชัดขึ้นเหรอฮะ
ปกติก็ไม่ค่อยมีคิ้ว
เขาเป็นคนคิ้วบาง
ขออนุญาตนะครับ
อ่ะถอดแว่นนิดหนึ่ง
ครับผม
ต้องใส่แว่นหน่อยนะ
เขาทำอะไรฮะอันนี้คืออะไรเขาทำอะไรอ่ะ
บริหารครับ
บริหารกล้ามเนื้อคุณแม่ทัศนีขาวย้อยครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
คุณแม่เพิ่งมาใช่ไหมครับคุณแม่
แม่ติ๋มเชียงใหม่
สวัสดีครับ
แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่บุผันหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 ขวาซ้าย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  ขวาซ้าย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 ฮะซ้าย
ไม่ขวายังเก่าแล้ว
แม่เขาหลอกตายครับ
พระช่วยคุณแม่หลอกผมทำไม
ออดอ้อนยักคิ้วทักทายรู้เรื่องแล้ว
ครับ
แต่จะให้รางวัลมาติดตัวเขานะฮะ
ต้องทำไง
ยิ้มมุมปากสิครับ
คุณแม่ฝากถามมา
ว่า
ไว้หนวดทำไม นี่หนวดแล้วขนแมวเนี่ย
ตายอย่าอามเพื่อนสิ ยิ้มมุมปากให้แม่
คุณแม่มาด้านซ้าย
แม่มาด้านซ้าย
ดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
แม่มาด้านขวา
สวัสดีครับ
เฮ้ย ซ้าย ขวา ซ้ายซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้าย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 ขวาซ้าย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 อ่ะเอ้ยทำไมรู้อ่ะ
อันนี้ต่อคุณแม่
เดี๋ยวต่อไปทำสองอย่างเลยฮะยักคิ้วด้วยยิ้มมุมปากด้วยสองอย่างรวมกันเลยครับด้านซ้าย ขวา ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอาแถวหยุด ทำหน้าแบบนี้ร้องเพลงให้คุณแม่ฟังสักเพลง
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน ลูกขอ อนุโมทนา
เกรงตามไปหมดแล้ว ต่อไปให้โชว์ศิลปะทางการตีระนาด
ตีระนาดโอเคครับ
เราทำไมไม่ให้เขาตีตั้งแต่ทีแรกให้เขาซ้ายขวาทำไมฮะ
เอางี้ตีได้ทุกเพลงเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
มาย่องได้ไหมมาย่อง
โอ้มาย่องได้เอาม้าเดินได้ไหม
ม้าเดิน
มาเดิน
อันนี้ม้าเดิน
น่าจะเดินทางลูกหลัง
ม้าดิด
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มาอะไรฮะ
อันนี้ม้าลงครับ
ได้หมดเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยเอาเพลงประกอบภาพยนตร์สักเพลงได้ไหมไอ้หามโลงอะไร
โหมโรง
เฮ้ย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  เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สุดยอด
สตริงได้อะ
อ๋อสตริงก็พอได้นะฮะพอได้
แล้วสามก็ได้อะ
เคยเคยตีได้นะครับ
ลูกทุ่งได้อะตอนได้
เอาเราของไทย
ผมขึ้น intro ให้เขาเลยแล้วเขาร้องเลย
ได้เลย
โอเคครับดนตรีมาครับ
โอ้ยสุดยอดตีได้ด้วย
มันไม่ร้องอะ
ร้องไม่ได้
กลัวสุด กลัวอย่างนี้ไงฟันถึงหัก
วันนี้ผมเอาลูกศิษย์ผมมาด้วยเลย
ในโรงเรียนเลยนะ
มาตีแบบว่าเต็มที่เลยให้ได้เห็นว่าดนตรีไทยมันคืออะไร
ลูกศิษย์มาแล้ว
มาแล้วครับ
อาเชิญเลยครับ
หนูหนูหนู
วงตรีคุณกระต่ายครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วท่านผู้ชมทุกวิกฤตทั้งหลายนะครับไปชมพร้อมๆกันครับกับบทเพลงลาวดวงเดือนโดยวงของคุณกระต่ายเชิญครับ
โอ้ ละนอ ดวงเดือน เอ่ย มาว่า รักเจ้าสาว คำ ดวง โอ้ ดึก แล้วเนาะ พี่คง ลาลวง โอ้ เป็น ห่วง รัก เจ้า เดือนเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
ตัวคุยเลยคนกำลังนอนฟังทรานซิสเตอร์อยู่เลยเนี่ย
เขาเล่นดนตรีกันอะไรอะไร
อะไรอะไรทำไมอะ
อะไร
อะไร
ฮะ ยืนตรงนี้ ไม่
โน
พวกมีลายโดนตบไปหลายคนแล้ว
ทำไมอะไหนอะ
นั่งลงนี่เขาผู้ใหญ่ก็นั่งลง
ไม่นั่ง
ให้นั่งลง
นั่งไง
พวกพี่ไม่นั่งอีก
อ้าว
ทำหัวพี่เขาได้
เยอะไปแล้ว
โกมาแล้วโกมาแล้ว
คนจะใช่
จริงของจริงของจริง
โอ้เนี่ยของจริง
ฝั่งคนที่เขาคนเดียวเลยนะคนนี้
ทำไมทำไม
ทำไมทำไมอะ
เก่งกับคนนู้นคนนี้ เฮ้ยนี่กูนะเว้ย
ใคร
ใครนี่ให้เกียรติสีผมบ้างนี่
โอ้ขาวคนนี้ก็ตกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย กล้าตบ
ปากตันปากตัน
ฮะกล้าตบเหรอ
ทำไมอ่ะ
ยังยัง
ยังอะไร
ยังไม่ย้ายข้างอีก มึนไปหมดแล้วเนี่ย
ทุกอย่างเป็นการแสดงนี่คือน้องสาหร่ายครับขอบคุณมากครับน้องสาหร่ายที่ร่วมสนุกนะ
กี้ว่าไงทุกอย่างเป็นการแสดง
ใช่ฮะ
ไม่ใช่
อะไร พวกเราศิลปินฝากไว้ด้วยนะครับกับพวกเราทีมงานของจตุรงค์โพธารามไปก่อนนะครับสวัสดีครับ